ดาว สอนให้หน่อยนะ
นี่ในนนท์การเต้นลีลาศน่ะไม่ได้มีไว้แค่ใช้จีบสาวนะยะ
โธ่ผมรู้หรอกนะนะสอนให้หน่อยนะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้แล้วจะให้สอนจังหวะอะไรล่ะ
จังหวะอะไรเอ๊ะ ไอ้ที่มันร้องโอ้ยปวดใจโอ้ยโอ้ยปวดใจ ของสุนทราภรณ์อ่ะ
อ๋อเพลงปวดใจจังหวะออฟบิทมาจะสอนให้ตามมา เริ่มเลยนะผู้ชาย เขาจะเริ่มจากเท้าซ้ายก่อนก้าว นับ1 ก้าวเท้าขวานับ2 ก้าวซ้ายนับ
หนึ่ง สอง สาม
3ชิดเท้าพร้อมงอเข่าไม่นับมานับ4ตรงนี้
สี่
นะถอนขวานับ1 ถอนซ้ายนับ
หนึ่ง สอง
2ถอนขวานับ3 ชิดเท้างอเข่าไม่นับ
สาม เป็น
มานับ4ตรงนี้
สี่
เป็น 1 2 3 ชิด 4 1 2 3 ชิด 4
หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสาม สี่
ในส่วนของการวางเท้าของจังหวะออฟบิทสำหรับผู้ชายนั้น เริ่มจากเท้าซ้าย โดยก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับ 1 ก้าวเท้าขวาตามนับ 2 ก้าวเท้าซ้ายตามนับ 3 ตามด้วยลากปลายเท้าขวาพร้อมงอเข่า ชิดส้นเท้าซ้าย พร้อมๆกับก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับ 4 ต่อด้วยวางเท้าขวาถอยลงมาย่ำจุดเดิมนับ 1 ถอยเท้าซ้ายลงนับ 2 ถอยเท้าขวาตามอีกครั้งนับ 3 ตามด้วยลากปลายเท้าซ้ายพร้อมงอเข่ามาชิดส้นเท้าขวา พร้อมๆกับถอยเท้าขวาลงนับ 4
แล้ว ผู้หญิงเขาเต้นกันยังไงล่ะเนี่ย
ผู้หญิงเหรอผู้หญิงไม่ยากเลย
อยากจะไปสอนผู้หญิงมั่ง
ผู้หญิงเหมือนกับผู้ชายทุกอย่างเพียงแต่ว่าผู้หญิงนี่เราจะเริ่มจาก ถอนเท้าขวาเพราะว่าผู้ชายเขาก้าวเท้าซ้ายก่อนใช่ไหมผู้หญิงจะต้องถอนเท้าขวาดูนะถอนขวานับ1เป็น2 3ชิดงอเข่าเหมือนกันแล้วก็4เป็น1 2 3และ4 1 2 3ชิด4 1 2 3ชิด4 1 2 3ชิด4
การวางเท้าของผู้หญิงในจังหวะออฟบิทก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ โดยเริ่มจากเท้าขวาก่อน คือก้าวเท้าขวามาด้านหลังนับ 1 ถอยเท้าซ้ายตามนับ 2 ถอยเท้าขวาตามนับ 3 ตามด้วยลากปลายเท้าซ้ายมาชิดส้นเท้าขวาพร้อมงอเข่า พร้อมๆกับการถอยเท้าขวามาด้านหลังนับ 4 ต่อด้วยวางเท้าซ้ายก้าวย่ำจุดเดิมนับ 1 ก้าวเท้าขวาตามนับ 2 ก้าวเท้าซ้ายตามอีกครั้งนับ 3 ตามด้วย ลากปลายเท้าขวาพร้อมงอเข่าขึ้นไปชิดส้นเท้าซ้าย พร้อมๆกับการก้าวเท้าซ้ายนับ 4
ทีนี้จะสอนการเข้าคู่มายืนมา นาย ยกมือขึ้นมาตั้งฉาก เพื่อจะรองรับมือผู้หญิง
ครับผม
มือขวาผู้หญิงวาง มือซ้ายมือขวาของนายโอบที่หลังผู้หญิง แล้วมือซ้ายของผู้หญิง แตะที่ไหล่ นะ แบบนี้นะ ห้ามให้มือห้อยอย่างนี้นะ ไม่สวย ต้องมืออย่างนี้นะ เริ่มเลยนะ ไป 1 2 3ชิด4 1 2 3ชิด4 1 2 3ชิด4
โอ้ยปวดใจ โอ้ยโอ้ยปวดใจ มันเหมือนกับใครมาเชือนเชือดไว้ จนทั่ว กำแล้วอกตัว กำแล้วอกตัว
สวัสดีครับ สักเพลงไหมครับ
โอ้ยปวดใจ โอ้ยโอ้ยปวดใจ มันเหมือนกับใคร มาเชือนเชือดไว้ จนทั่ว กำแล้วอกตัว กำแล้วอกตัว มันช้ำรำรัว มองมัวกลัวเกลียดปรา โอ้ชีวิต โอ้ ชีวิตจิตใจ เหมือนมีไว้ให้ตรง รักระทมตลอดกาล ตรมนักไม่นาน ตรมนักไม่นาน ความรักก็ครานจะพลานชีพตรมลมลา